เรื่องห้องสนิม เรื่องเล่าผีเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ 33 ปีที่แล้ว ในตอนนั้นคุณจีรา รุ่นพี่ของคุณแป้ง เป็นนักศึกษาปี 3 ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง และกำลังลงเรียนในวิชาที่ศึกษาวิจัยด้านภาษาท้องถิ่น นอกจากนี้วิชาที่ว่ายังจำเป็นต้องลงภาคสนาม เพื่อไปเก็บข้อมูลถึงสถานที่จริง โดยคุณจิราและเพื่อนอีก 3 คนคือกิฟ นุชและวิรุณ ตกลงกันว่าจะเลือกพื้นที่หนึ่งในจังหวัดสระแก้ว เป็นเป้าหมายการค้นคว้า เมื่อถึงวันที่ต้องออกเดินทาง คณะนักศึกษาทั้ง 4 เดินทางแต่เช้ามืด และถึงที่หมายในช่วงสายของวัน แล้วจัดการเช็คอินเพื่อเข้าพักในโรงแรม วันถัดมาก็ตกลงกันลงคันจ้างรถที่ทางโรงแรมให้บริการ โดยที่มีแพลนว่าจะลงภาคสนามเพื่อรวบรวมข้อมูลกันใน2พื้นที่ คืออำเภออรัญประเทศ ซึ่งมีพื้นที่ติดชายแดนและเป็นที่ตั้งของตลาดชื่อดังอย่างโรงเกลือ กับอีกพื้นที่หนึ่งคืออำเภอข้างเคียงกัน ซึ่งที่นี่เองเป็นที่มาของเรื่องเล่าอันน่าสะพรึงเกินกว่าจะจินตนาการได้ อย่างไรก็ตามเพื่อนๆลงความเห็นกันว่าเราจะไปยังอำเภอข้างเคียงดังกล่าวมาก่อน แล้วค่อยไปจบที่อรัญประเทศ โดยคาดหวังว่าจะได้เดินตลาดซื้อของฝากกันหลังจากเสร็จกิจธุระตอนขากลับ หลังไปถึงอำเภอที่ว่าแล้วจุดสำรวจแรกคือวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะจัดงานผ้าป่ากฐินอยู่ จึงแวะลงไปสักการะบูชาและทำรีเสิร์ชกันอยู่ราว2 ชั่วโมงก็ผละออกมา จนกระทั่งพบหมู่บ้านแห่งหนึ่งไม่ไกลออกไปนัก ก็นัดแนะกับคนขับรถที่จ้างมาว่าจะอยู่ทำงานที่หมู่บ้านแห่งนี้ 2-3 ชั่วโมง สัก4 โมงเย็นค่อยกลับมารับพวกตนใหม่ที่จุดนัดหมาย ซึ่งนัดแนะกันไว้ล่วงหน้า เพราะกว่า 30 ปีที่แล้ว ระบบโทรคมนาคมยังไม่สะดวกรวดเร็วเหมือนกับตอนนี้ ยิ่งด้วยเป็นพื้นที่ห่างไกลเมืองด้วยแล้ว การนัดหมายให้ชัดเจนจึงสำคัญ คณะนักศึกษาพากันเดินเข้าไปยังหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากวัด อย่างไรก็ตามหมู่บ้านที่ว่านับว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่เอาเรื่อง เมื่อผ่านเข้าไปจะพบกับเรือนผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นที่ทำการประกอบกิจของหมู่บ้านด้วย หากเดินเข้าไปตามทางก็จะพบว่าบ้านแต่ละหลังในหมู่บ้านนี้มีสัมมาอาชีพเป็นช่างต่างๆกัน ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ ช่างเหล็ก และงานผลิตสินค้าที่ใช้ความชำนาญ ดูแล้วเป็นชุมชนตัวอย่างเลยทีเดียว นับว่าเป็นโชคดีของกลุ่มนักศึกษาที่เลือกจะมาเก็บข้อมูลวิจัยกันที่นี่ เพราะนอกจากมีวัตถุดิบข้อมูลที่สะท้อนความเป็นอยู่ของคนในชุมชนแล้ว ลูกบ้านต่างก็ยิ้มแย้มทักทายอย่างเป็นกันเอง หลังคณะวิจัยขอความร่วมมือศึกษาและรวบรวมข้อมูลผ่านการสัมภาษณ์ผู้คนในท้องที่ ผู้ใหญ่บ้านก็มีน้ำใจชวนคณะไปรับประทานอาหารกลางวัน วงกับข้าวกับปลากันบริเวณชานเรือนอย่างเรียบง่ายเป็นกันเอง ขณะที่เวลามีแขกไปใครผ่านมา ผู้ใหญ่ก็โบกมือเรียกมาแบ่งแกงพะโล้ของแกไปทาน จิราและเพื่อนเห็นภาพแบบนี้ก็รู้สึกว่าคิดไม่ผิดที่ได้มาที่นี่ กระทั่งการมาของชายคนหนึ่ง จิราและนักศึกษาสังเกตเห็นชายร่างผอมสูงท่าทางมอมแมมในชุดขาดวินเป็นริ้ว ผมเผ้ากระเซิงราวกับคนจรจัด เดินผ่านมาจากทางเข้าหมู่บ้าน แล้วมานั่งอยู่ที่ข้างบ้านหลังหนึ่ง ไม่ไกลจากที่คณะนักศึกษานั่งทานข้าวอยู่นัก ผู้ใหญ่ที่ร่วมวงอยู่ด้วยกันคงสังเกตเห็นว่าคณะนักศึกษากำลังเพ่งความสนใจไปที่ชายนิรนามที่ว่าจึงเอ่ยปากขึ้นแม้ไม่มีใครทักถาม หมอนี่มันชื่อเมืองมน เมืองมนคนผีบ้านะ เป็นลูกชายของหมอขวัญใกล้วัดแถวๆนี้แหละ เมื่อก่อนมันก็ดูดีเป็นผู้เป็นคนอยู่หรอก แต่ก่อนนับว่ามันหล่อเหลาเอาการ กระทั่งมันไปชอบพอนางโนรี ลูกสาวป้าคล้ายช่างทำเสื่อที่นั่งอยู่ตรงนั้น แต่อกหักกลับมา ก็เพราะว่านางโนรีมีเสียสิบนายหน้าค้าที่ดินที่บังเอิญมาทำกิจธุระแถวนี้มาชอบพอเขาน่ะสิ สุดท้ายก็ตกลงปลงใจไปอยู่ด้วยกัน ลงเอยด้วยดี จนตอนนี้นางโนรีมันคงสบายไปแล้ว แต่ไอ้เมืองมนน่ะสิ คงจะเฮิร์ตเอาเรื่องทำใจไม่ได้จนเสียผู้เสียคน เพี้ยนจนเลเลเลือนไปเลย เนื่องจากจิราและเพื่อนๆเป็นนักศึกษายังหนุ่มยังสาวอยู่จึงสนใจในเรื่องรักๆใคร่ๆเป็นธรรมดา เลยชวนคุยกันอย่างออกรส ในนั้นนุชก็ถามขึ้นแทนใจของทุกคนว่า แม่โนรีคนนี้คงจะสะสวยมากเลยนะ ถึงกับทำหนุ่มหลงหัวปักหัวปั๊ม อกหักจนเป็นบ้าเป็นหลังได้ขนาดนั้น ทันใดนั้นเอง ภรรยาของผู้ใหญ่บ้านก็พูดขึ้นมาอย่างรู้งาน วันหน้าตาพิลึกสิมิว่าหนูเอ้ย ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมือง เป็นผู้หญิงแท้ๆแต่สูงฉลูด แขนขาแก้งกั้ง ผมก็แดงอย่างกับอิฐ ตาเหลืองผิวซีดๆมีกระขึ้นเต็มหน้า จิรากับเพื่อนก็พูดแทบจะเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่มันลักษณะของฝรั่งต่างชาติ ลูกครึ่งชัดเจน ภรรยาผู้ใหญ่บ้านก็อธิบายเสริมเติมความว่ายายคล้ายแม่ของโนรี อุ้มท้องโยยามาจากสัตหีบเมื่อหลายปีก่อนมาอยู่ที่นี่ เดิมทีบ้านนั้นยังมีตาพุ่มอาศัยอยู่ แต่หลังคลอดได้ปีหนึ่งตาพุ่มก็มาเสียจนยายคล้ายต้องตกระกำเลี้ยงลูกตัวคนเดียวด้วยการหาของป่าขาย พอตอนหลังนางโนรีมีผัวเป็นเสียนั่นแหละ ถึงได้มีเงินมาปลูกบ้านใหม่อย่างที่เห็น ขณะที่สร้างฟังเรื่องเล่าเมื่อครั้งอดีตของสาวผู้เป็นต้นเหตุให้ชายคนหนึ่งเสียสติ จิราก็สังเกตเห็นคนในบ้านช่างตีเหล็ก เอากับข้าวในชามไปให้ผู้ชายคนนั้น แต่จู่ๆเมืองมนก็เกิดร้องโหวกเวกคุ้มคลั่งขึ้นมาอย่างกับเห็นผีร้าย ปัดชามคว่ำกระเด็นแล้ววิ่งหายไปในด้านในที่ใช้เก็บของเครื่องมือช่าง ชาวบ้านต่างก็พากันวิ่งไปเพื่อคุมตัวเมืองมน เพราะเกรงว่าหากปล่อยทิ้งไว้อาจจะเผลอไปทำร้ายคนอื่นได้ วิรุณชายหนุ่มคนเดียวในคณะนักศึกษาก็เข้าไปช่วยด้วย เลยได้เห็นอย่างชัดเจนว่าเมืองมนอยู่ในสภาพที่น่าอดสูเพียงใด เขานั่งขดตัวซุกอยู่กับมุมหนึ่งในห้องที่คล้ายกับตู้คอนเทนเนอร์ ที่ถูกจับด้วยสนิมเป็นสีแดงน้ำตาลคล้ำทับหนา จนดูเผินๆคล้ายกับกล่องเหล็กขนาดใหญ่ที่ถูกฉาบไปด้วยสีชาด เมื่อสังเกตดูดีๆจะพบว่ามันถูกสร้างขึ้นจากการนำแผ่นเหล็กมาก่ออย่างหยาบเหนือพื้นดิน โดยที่พื้นยังคงเป็นดินเปลือย ในห้องดูเหมือนใช้เป็นที่เก็บอุปกรณ์ช่างที่ทำจากโลหะกองสุมกัน แต่มีสิ่งที่สะดุดตาในห้องสนิมเคลอะ คือตรงกลางห้องแท่นปูนขนาดประมาณโต๊ะเล็กๆ ถูกก่อขึ้นมา ด้านบนนั้นมีอาวุธของมีคมอย่างมีดและดาบวางสุมไขว้กันเป็นกระโจมย่อม แม้ห้องที่ว่าจะดูแปลกประหลาด แต่ก็ไม่ได้ถึงกับติดใจอะไรเขาไปมากกว่าสถานการณ์ของเมืองมนชายสติฟั่นเฟืองตรงหน้า ในที่สุดดูเหมือนจะสงบลง ทุกคนจึงปล่อยให้เขานั่งร้องไห้อย่างเงียบๆอยู่ในห้องนั้นคนเดียว จุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าผีที่น่ากลัวที่สุด คนบ้ากับห้องสนิมประหลาด หลังเสร็จงานเรียบร้อยก็นั่งรอรถมารับ กระทั่งได้เวลานัดหมาย แต่จนแล้วจนเล่า เวลาล่วงเลยไป6 โมงเย็นก็ไม่มีทีท่าว่าจะมีรถมารับ จึงขอยืมโทรศัพท์ไปยังโรงแรมจากบ้านผู้ใหญ่ วิรุณคุยกับทางนั้นได้ความว่ารถเกิดเสียกระทันหัน และจะส่งรถคันอื่นออกไปรับแทน เนื่องจากดูท่าจะใช้เวลาซ่อมแซมนานกว่าที่คิด ยังไม่ทันได้ข้อสรุป ผู้ใหญ่บ้านก็เชิญชวนด้วยอัธยาศัยว่าทำไมไม่อยู่ค้างคืนซะที่นี่เลยล่ะ เนื่องจากหมู่บ้านชุมชนแห่งนี้อยู่ห่างจากโรงแรมกว่า 30 กิโลเมตร อีกทั้งคืนนี้จะมีงานสังสรรค์กันภายในชุมชน เพื่อนๆฟังแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนุก จึงตัดสินใจค้างกันที่นี่คืนหนึ่ง โดยนัดให้โรงแรมมารับในเช้าวันรุ่งขึ้นแทน คืนนั้นคณะนักศึกษาอยู่กินเลี้ยงกับชาวบ้านบริเวณลานหน้าบ้านผู้ใหญ่ กระทั่งตกดึกต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน โดยที่คืนนั้นจิราและเพื่อนๆได้ภรรยาผู้ใหญ่เป็นธุระจัดห้องหับให้นอน รวมกันที่บ้านหลังหนึ่ง ใกล้กับเรือนผู้ใหญ่ กลางคืนที่นี่เงียบสงัดจนแทบได้ยินเสียงหายใจชัด แต่อย่างไรก็ตามมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาทำลายความเงียบ จิราได้ยินเสียงบางอย่างกระทบกันดังตุบ ตุบ ตุบ เป็นจังหวะช้าๆ ราวกับมีคนใช้ค้อนทุบกับพื้นหรือผนังอะไรสักอย่าง เสียงนั้นก็ยังคงดังต่อไป และดูเหมือนต้นกำเนิดเสียงจะอยู่ห่างออกไป จีราไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรหากจะมีเสียงใครลุกขึ้นมาทำงานกลางคืน ในหมู่บ้านของช่างฝีมือเช่นที่นี่ จึงคล้อยหลับไปจนมาตื่นอีกเพราะอยากเข้าห้องน้ำแต่ครั้นจะไปเข้าคนเดียวก็เกิดนึกกลัวขึ้นมา เพราะห้องน้ำแยกอยู่ข้างนอกตัวบ้าน จึงปลุกนุชที่นอนอยู่ใกล้ๆลุกขึ้นออกไปเป็นเพื่อน ด้านนอกทั้งมืดและเย็นเยียบ แต่สิ่งที่ปลุกเร้าสัมผัสของทั้งคู่กลับเป็นเสียงตุบ ตุบ ตุบ ที่ยังคงดังอยู่ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ ถึงแม้จะสงสัยอยู่ในที แต่ก็ไม่กล้าพอที่จะทักขึ้นหรือถามออกไป ความอยากรู้อยากเห็นบางทีก็นำมาซึ่งเรื่องยุ่งยาก กระทั่งพบว่าทางไปห้องน้ำต้องผ่านห้องสนิม ที่ทั้งคู่เห็นเมื่อกลางวัน พอมาดูอีกทีในตอนกลางคืนเช่นนี้ มันดูน่าสยดสยองกว่าเดิมมาก ตู้เหล็กผุกร่อนสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยคราบสนิมหนาเตอะ จนเหมือนถูกสาดไปด้วยสีฉาดของโลหิต จนอดคิดไม่ได้ว่ามันดูไม่น่ามองเอาซะเลย ทำไมเขาถึงไม่หาอะไรมาคลุมมาปิด หรือจะรื้อแล้วลงทุนทำให้มันดูดีเป็นกิจจลักษณะกว่านี้ หังกลับจากเสร็จธุระห้องน้ำขากลับทั้งคู่ก็เดินผ่านห้องสนิมอีก แต่คราวนี้ทั้งคู่กลับสังเกตเห็นรอยอะไรบางอย่างที่ผิวผนังของกล่องเหล็ก พอจ้องมองดูดีๆ ก็เกือบจะลืมหายใจ เพราะรอยที่บ่ามันดูเหมือนกับเป็นใบหน้ามนุษย์ที่ใหญ่โตกว่าปกติเป็นเท่าตัว ปูโปนยื่นออกมาอย่างกับดูหนังผีสามมิติ ใบหน้านั้นดูเหมือนกับรวมเป็นแผ่นเดียวกับผนังสนิมสีชาด อ้าปากหวอแล้วส่ายไปส่ายมา เหมือนกับอะไรบางอย่างด้านในตู้พยายามที่จะทะลุออกมา ภาพที่ไม่น่าเป็นไปได้ตรงหน้าทำเอาทั้งสองสาวนักศึกษาได้แต่ยืนอึ้งงัน แม้แต่นิ้วก็อาจไม่กระดิกกระเดี้ยวตามใจคิดได้ แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่แทบล้มทั้งยืนคือการปรากฏตัวโดยไม่คาดฝันของเมืองมน ชายวิกลจริตที่ดูจะผูกพันกับตู้เหล็กพิสดารนี่โผล่ออกมาจากในตู้ เขาเดินหัวเราะร่าอย่างอารมณ์ดีราวเสียสติ ก่อนที่จะเดินลับไหลหายไปในความมืดบนถนนยามค่ำคืน
จิราส่งเสียงกรีดร้องสุดแรง แต่มันดังอยู่แต่เพียงในลำคอของเธอ ก่อนที่จะหันมาเจอนุชที่ตอนนี้นอนสลบล้มพับแขนขาอ่อนจนลงไปกองกับพื้น ความพยายามครั้งถัดมาของจิราสำเร็จผล เสียงร้องของเธอดังไปทั่วทุกซอกในหมู่บ้านแห่งนั้น จนชาวบ้านต่างแตกตื่นลุกขึ้นมาดูเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกัน อย่างไรก็ตาม นุชถูกหามตัวเข้าไปปฐมพยาบาล ส่วนจิรายังช็อกจนตัวสั่น ไม่อาจให้การอะไรได้ กระทั่งเวลาผ่านไปสักพัก นุชรู้สึกตัวและกำลังพักผ่อน จิราก็ถูกถามถึงต้นสายปลายเหตุ จึงเล่าทุกอย่างตามที่พบเห็นตามลำดับ หลังเล่าเรื่องประหลาดสุดสะพรึงจบ ปรากฏว่าเป็นฝ่ายผู้ใหญ่และชาวบ้าน ที่ดูจะออกอาการมากกว่าที่เธอคิดเอาไว้ มีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ มีบางเรื่องที่เราไม่รู้ จิรานึกคำอธิบายออกได้เพียงเท่านี้ กระทั่งเจ้าบ้านช่างเหล็กก็พูดแทรกขึ้นมาทำลายความเงียบว่า จะอะไรซะอีก ก็ไอเมืองมนมันเลี้ยงผีน่ะสิ พอมันถูกหักอกจากนางโนรี ก็เล่นของทำคุณไสย คงนึกว่าจะทำให้นางโนรีกลับมารักกลับมาชอบมันได้ละมั้ง แต่สุดท้ายของเข้าตัวจนเสียสติไปแล้วไงล่ะ จิราฟังและรู้สึกตำหนิลุงบ้านตีเหล็กอยู่ในที นี่เป็นเรื่องน่าเศร้าเหลือเกิน ที่จะพูดล้อเลียนด้วยน้ำเสียงดูแคลนมนุษย์กันแบบนั้น มันไม่ชวนขำเลยสักนิด แต่ลุงแกก็ยังพูดต่อไปอย่างสนุกปาก เขาเอาของกินดีๆก็ให้ไม่เอา แต่กลับชอบเอาหนูกบไปนั่งกินในห้องสนิมเขรอะนั่น แปลกขนไหมล่ะ
กระทั่งผู้ใหญ่ส่งสายตาตำหนิมา ลุงแกถึงได้สงบปากสงบคำ บางทีอาจจะกังวลอยู่ในทีว่าตาลุงนี่จะเผลอพูดอะไรที่ไม่ควรพูดออกมาก็เป็นได้ ก่อนจะออกปากสรุปเหตุการณ์ว่าคงทำอะไรไม่ได้ เพราะจะไปห้ามไปปรามมันตลอดก็ไม่ได้ มันก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาไม่เป็นหลักแหล่ง แล้วมันก็มักจะแอบมาทำพิธีคุณไสยมนต์ดำของมันเป็นประจำ ปกติคนแถวนี้ไม่ค่อยไปยุ่ง แล้วก็ไม่เคยเจออะไรแบบที่หนูว่า บางทีอาจจะเพราะแปลกที่แปลกถิ่นก็เลยพบเจออะไรแปลกๆ อย่างไรก็ตาม ผู้ใหญ่แนะนำให้กลับไปนอนพักผ่อนกัน จะเปิดไฟเอาไว้ทั้งคืนก็ไม่ว่าอะไร เดี๋ยวฟ้าสางแล้วค่อยว่ากันใหม่ จิราและเพื่อนที่เหลือก็ต้องใช้ความพยายามเต็มที่ที่จะหลับ โดยเฉพาะกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อสักครู่ มันทำให้เรื่องราวดีๆที่ผ่านมาทั้งวัน พลันให้วับไปกับตา กระทั่งเช้าวันถัดมา รถจากโรงแรมก็มารับกลับ โดยที่ไม่รู้เลยว่าเรื่องราวในวันนี้จะได้กลายมาเป็นเรื่องเล่าผีสุดสยอง ที่ถูกเล่าผ่านรายการชื่อดังในอีก 30 ปีถัดมา การกลับไปยังหมู่บ้านเจ้าปัญหาอีกครั้ง หลังกลับมาถึงปรากฏว่านุชถึงไข้จนนอนสม จึงวางแผนกันว่าจะให้กิฟอยู่เป็นเพื่อนคอยเฝ้าไข้นุชอยู่ที่นี่ ส่วนจิราและวิรุณจะไปลงพื้นที่ทำในส่วนที่เหลือตามแผนเดิม โดยจะออกไปพบปะกับผู้คนในหมู่บ้านข้างเคียงอื่น ๆ แต่ก็เกิดเรื่องน่าแปลกขึ้น ไม่ว่าจะบังเอิญหรือเป็นโชคชะตา เราสองคนก็จำต้องกลับไปยังหมู่บ้านช่างฝีมือนั่นกันอีก เนื่องจากพอจะไปหมู่บ้านอื่นๆ ก็มีเหตุไม่อำนวยจนเป็นอันต้องเปลี่ยนแผน อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกที่ได้กลับมาเหยียบที่นี่อีกครั้ง มันช่างต่างกับครั้งแรกอย่างมาก ทั้งคู่อดไม่ได้ที่จะสัมผัสถึงบรรยากาศอันอึดอัด ราวกับมีมวลสารดำมืดลอยอยู่ในอากาศ จนแทบหายใจไม่ออก โดยเฉพาะห้องเหล็กคลุกสนิมนั่น ต่อให้มองจากไกลๆยังรู้สึกได้ถึงความสยดสยอง ราวกับมันเป็นที่กักเก็บสิ่งลี้ลับชวนขนลุกที่รอวันจะแหกมันออกมา กระนั้นการกลับมาอีกครั้ง จีราก็ไม่เห็นวี่แววของนายมนเลย กระทั่งวันนี้งานก็เสร็จเป็นไปตามแผน จีรากับเพื่อนนั่งรอรถมารับจากบ้านผู้ใหญ่ แต่เหตุการณ์เหมือนกับกรอเทปกลับไปเมื่อวาน พอรถมาช้า พอโทรไปสอบถามก็ได้เรื่องเช่นเคย รถเสียมารับไม่ได้ แต่จีราก็ยืนยันหนักแน่นว่า ตนจะไม่ยอมค้างคืนอีกแล้ว แม้ว่าอย่างไรก็ต้องได้กลับวันนี้ ไม่ว่าด้วยวิธีไหน ยังไงก็ตามนักศึกษาทั้งสองก็ทำได้แค่นั่งรอพลางพลิกเปิดเอกสารงานวิจัยในมือ คร่าวเวลาไปเรื่อยๆเท่านั้น แล้วเหตุการณ์สุดพะพรึง ก็เริ่มต้นคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ โดยที่ทั้งคู่ไม่รู้ตัว เสียง ตุบ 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 คล้ายค้อนกระทบกับปูน เป็นจังหวะจะโคน ดังขึ้นมาเหมือนกับเมื่อคืน เพียงแต่เมื่อเทียบกันแล้ว มันทั้งรุนแรงและหนักแน่นกว่ากันมาก สลับกับเสียงกระแทกของทุบโลหะดังโครมครามไปทั่ว พอจิรากับวิรุณกวาดสายตาไปทางต้นเสียง ก็พบกับนายมนคนเพี้ยนนั่นเอง ที่มาพร้อมกับขวานฝ่าฟืนอันใหญ่กำลังจามลงไปที่ผนังของตู้เหล็กสนิมกินจนมันฉีกออกเป็นรู นายมนเข้าไปข้างในแล้วเงื้อมือขึ้นเหนือหัว ทั้งสับทั้งทุบแท่นปูนหล่อตรงกลางห้องสนิมทีแล้วทีเล่า โดยที่ไม่อาจเข้าใจความหมายของการกระทำ ชาวบ้านเองก็เริ่มออกมามุงดูกันมากขึ้นเรื่อยๆ พลางซุบซิบกัน โดยที่ไม่มีใครกล้าพอที่จะไปขวางทางน้ำเชี่ยวที่มีของมีคมอยู่ในมือ กระทั่งแท่นปูนพังทลายลงไปกองกับพื้น ตอนนั้นจิรากับเพื่อนฝ่าไทยมุงหมุดเข้าไปได้ถึงแถวหน้า ทันเห็นเหตุการณ์สุดประหลาดครั้งนั้นอย่างเต็มตา หลังจากที่แท่นปูนหล่อแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จู่ๆก็มีเศษกระดาษกับเศษผมกองหนึ่งหลุดร่วงออกมาด้วย ทันทีที่นายมนเห็นมัน ก็กุลีกุจอเข้าไปรวบรวมไว้ในมือ ยกขึ้นมาไว้แนบอก แล้วร้องไห้เป็นสายฝนราวกับเด็กๆ จิราทันสังเกตเห็นว่าเส้นผมเหล่านั้นมีสีน้ำตาลแดง อย่างไรก็ตามดูเหมือนจะไม่มีคนทันสังเกตเห็น หรือให้ความสนใจเศษกระดาษที่หลุดออกมาพร้อมกัน จิราเก็บขึ้นมาคลี่ แล้วพบข้อความลายมือที่ทำให้รู้สึกเย็นเยียบไปทั่วแผ่นหลัง โนรีน้อย ลอยลม ชมแมกไม้ อิงเสียงคล้ายกังวาน ขับขานใส เพลงมนพี่ ดังสอนรักปักหรือไทย ขอฝากฝังกายใจให้เมืองมน แม้จิราอ่านเพียงรอบเดียวก็ทำให้มันตราตรึงอยู่ในความทรงจำมาจนถึงทุกวันนี้ บอกตรงๆว่าไม่รู้จะทำหน้าอย่างไรดี มันมีความรู้สึกที่แตกต่างขัดแย้งกันตีมวลอยู่ในท้อง เรื่องนี้มีสิ่งไม่ปกติผิดแผกไปซ่อนอยู่ใช่ไหม อย่างไรก็ตามจิรารู้ว่าคนที่ต้องการกระดาษแผ่นนี้ที่สุดคือเมืองมน จึงย่อตัวลงแล้วส่งให้เขา พอได้เห็นนายมนใกล้ๆก็ยิ่งรู้สึกเวทนาเป็นยิ่งนัก นี่ไม่ใช่สีหน้าแววตาของคนที่อาลัยตายอย่างในรักธรรมดา แต่กลับอ่อนล้าราวกับสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปจนหมดสิ้น สิ่งที่อยู่ตาหน้าของคนที่ชื่อเมืองมนคงจะมีแต่ความมืดมิดขวางทางอยู่ นายมนรับกระดาษไปอย่างว่าง่าย จากนั้นก็เหมือนกับคนหมดห่วงหมดธุระ เขาวิ่งหนีออกไปแล้วทะลุหายไปกับพงไพพงหญ้าข้างทาง แม้บุคคลต้นเรื่องจะไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว แต่พอมองไปยังหมู่ฝูงชน ความวุ่นวายก็ยังไม่ได้หายไปในทันที กลับกัน ตอนนี้ตาแทบทุกคู่กลับหันไปจับจ้องเอาที่ยายคล้าย ช่างทำเสื่อ แม่ของโนรี อดีตคนรักเก่าของเมืองมนนั่นเอง ยายคล้ายเบิกตาโพลงจ้องมองดูแท่นปูนที่บางส่วนผุพังลงมาเป็นก้อนเล็กก้อนน้อย เพ่งดูอยู่อย่างนั้น ราวกับจะมองให้ทะลุไปถึงอีกฝั่ง ท่ามกลางความวุ่นวายของชาวบ้านที่เริ่มจับกลุ่มกันซุบซิบนินทากันอย่างออกรสรอบๆห้องสนิมนั่น อย่างไรก็ตาม หลังเหตุการณ์ แต่ละบ้านก็แยกย้ายกันไปคนละทาง คณะที่สองนักศึกษากลับมานั่งรอรถในห้องรับรอง ดูเหมือนคืนนี้จะเงียบเชียบกว่าปกติ ไม่มีงานสังสรรค์ใด เอาอีกทั้งพอเริ่มมืดได้ไม่นาน ชาวบ้านต่างก็พากันปิดบ้านปิดช่อง จนเงียบไปทั้งซอย ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งๆที่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนยังเซ็งแซ่ไปด้วยเสียงพูดคุยและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ชวนให้สงสัยและน่าตั้งคำถามอย่างยิ่ง พอคิดดูดีๆแล้ว มีเหตุผลเดียวที่อธิบายเรื่องนี้ได้คือ ทุกคนคงจะรู้ตื้นลึกหนาบางของเรื่องทั้งหมดกันดี
จัดเก็บข้าวของมารวมให้เป็นระเบียบไปพลาง เพื่อที่จะได้เสียเวลาน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เวลาที่รถมาถึง ความรู้สึกแปลกๆที่ประเดประดังเข้ามาอยากจะไล่ออกไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้นี้ มันทำให้ค่ำคืนนี้ดำเนินไปอย่างหวาดระแวง ไม่ใช่เพราะว่าเกิดรู้สึกกลัวผี คุณไสยหรือชายวิกลจริต แต่กลับเป็นอย่างอื่นที่ยังซ่อนตัวอยู่ภายใต้เรื่องเล่าสุดพิสดารในหมู่บ้านนี้ต่างหาก อย่างไรก็ตาม2 วันมานี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย จนทำให้จีรารู้สึกเหนื่อยล้า และฟลุปหลับไปโดยไม่ได้ตั้งใจ และปล่อยเรื่องราวชวนหัวทิ้งไว้เบื้องหลัง ได้กลับไปที่โรงแรมเมื่อไหร่ก็คงจะดี กระทั่งจีราก็รู้สึกตัวขึ้นมา กลางดึกเงียบสงัด นาฬิกาข้อมือบอกเวลา 1:00แล้ว จีราไม่ได้ตื่นเพราะอยากเข้าห้องน้ำหรือได้ยินเสียงรถมารับ แต่เป็นเพราะมือเย็นเยียบข้างหนึ่งมาจับที่ขาของเธอ ท่ามกลางห้องที่มืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามากลางห้อง สิ่งที่จิราพบคือผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่ง จิราไม่เคยเห็นเธอมาก่อนในหมู่บ้านแห่งนี้ แม้เธออยู่ในชุดที่มีผ้าคลุม จนทำให้มองเห็นหน้าตาได้ไม่ชัด รถรับส่งมาถึงแล้ว รีบไปจากที่นี่เถอะจ้า ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แต่มันกลับทำให้จิรารู้สึกเชื่อใจและปฏิบัติตามโดยไม่ถาม จะว่าเพราะเธอรอคอยรถมาตลอดวันก็คงใช่ แต่เหนือกว่านั้นคือคำพูดที่ว่าให้รีบออกไปตั้งหาก ที่เป็นตัวเร่งให้เธอรีบหลังปลุกวิรุณให้ตื่น แล้วพากันจัดแจงช่วยกันแบกสัมภาระ ก็เดินตามหญิงนิรนามออกไปจากห้องโดยไม่คิดแม้แต่จะเปิดไฟ และทำฝีเท้าให้เงียบที่สุด ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ทำแบบนั้น แต่พอมาคิดดูในภายหลังต้องบอกว่ามันเป็นการกระทำที่ตัดสินใจได้ถูกต้องที่สุด กระทั่งเดินฝ่าความมืดยามราตรีออกมาได้ถึงถนนใหญ่ปากทางเข้า ก็พากันเดินข้ามไปยังวัดที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ผู้หญิงคนนั้นยังคงเดินนำทางไปโดยไม่แม้แต่จะหยุดเดินหรือหันกลับมาดู ในตอนนั้นจิราสังเกตเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างสูงทีเดียว ในที่สุดก็เดินเข้ามาเกือบจะท้ายวัด ก็พบว่ามีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ใต้ต้นมะขามห่างออกไป คนขับคือลุงคนเดียวกับที่เคยมารับส่งยืนยออย่างกระวนกระวาย รถอยู่ตรงนั้นขึ้นรถแล้วรีบไปเลยนะจ๊ะ เวลาไม่มีแล้ว
พอรถออกไปแล้วอย่ากลับมาที่นี่อีกนะ ผู้หญิงคนนั้นบอกกับนักศึกษาสองคนแบบนี้ อย่างไรก็ตามจิรายกับวิรุณเร่งวิ่งไปขึ้นรถอย่างเร็วที่สุด คนขับก็รีบขับออกมาทันที รถค่อยๆห่างออกมาจากใต้ต้นมะขาม จีรานึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ขอบคุณหญิงสาวคนนั้น จึงหันกลับมามอง แล้วแต่สิ่งที่เธอเห็นมันกลับทำให้เธอขนลุกไปทั่วร่าง นั่นเพราะใบหน้าใต้ผ้าคลุมนั่น เผยออกให้เห็นใบหน้าสะสวัยในตาเศร้ากับผมหยักศกสีน้ำตาลแรง ในตาที่ได้รับการบรรยายในเรื่องเล่าของคนที่อาจจะน่ากลัวยิ่งกว่าเรื่องผีอีก อย่างไรก็ตาม ได้เวลาที่รถเคลื่อนตัวออกจากวัดคนขับก็พูดขึ้นมา ในบรรยากาศเงียบสนิท คำถามที่ทำเอาจิรารู้สึกเหมือนมีเข็มมาจี้อยู่ที่หลังจนขนลุกยิ่งกว่าเมื่อกี้ แท่นปูนในห้องสนิม โดนทุบแล้วเหรอ ในขณะที่จิรากับวิรุณยังคงอึ้งจนพูดไม่ออก อยู่นั้นลุงคนขับก็พูดต่อโดยไม่ได้รอฟังคำตอบ ลุงอะรู้มาตลอด ลุงรู้เยอะกว่าที่พวกหนูรู้อีก จากนั้นแกก็เริ่มเล่าออกมาเป็นช็อตๆอย่างต่อเนื่องราวกับระบายความอัดอั้นตันใจ เรื่องราวเบื้องหลังของหมู่บ้านช่างฝีมือที่จีราจะไม่มีวันได้ลืมหลง ข่าวลือที่ว่าแม่โนรี ลูกสาวยายคล้าย ย้ายไปอยู่กับเสียนายหน้าค้าที่ดินนั่นไม่เป็นความจริง แม่โนรีไม่ได้ย้ายหรือหายไปไหน แต่อยู่ในผนังเหล็กขึ้นสนิมน่ากลัวนั่นแหละ สารภาพได้ว่าไม่ว่าใครก็คงไม่นึกว่าเรื่องมันจะมาลงเอยกันแบบนี้ จิราฟังพลางคิดทบทวนไปพลาง นี่มันเรื่องจริงเหรอ น่ากลัวอะไรขนาดนี้ ลุงรู้ได้ไงนะ ก็เมื่อก่อนลุงเคยเป็นลูกมืออยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ บ้านที่เป็นช่างเหล็กนั่นแหละ เดิมทีแม่โนรีนั่นก็มีคนรักอยู่แล้ว ก็คือเมืองมนคนวิกลจริตนั่นแหละ ตอนนั้นหนุ่มสาวด้วยกันทั้งคู่ ก็จีบกันไปกันมาก็ชอบพอรักใคร่กันมาก เดิมทีแม่โนรีนั่นไม่ได้ร่ำเรียนเขียนหนังสือกับเขาหรอก แต่ไอ้หนุ่มเมืองมนนั่นแหละที่เป็นคนสอน กระทั่งเห็นว่าแม่โนรีสามารถแต่งกลอนล้อกันไปมาได้ เรียกได้ว่ารู้จักมักจีกันมาตั้งแต่เด็ก กระทั่งการมาของไอ้เสี่ยคนนั้นแหละ มันเป็นแขกของผู้ใหญ่ บังเอิญไปเห็นแม่โนรีก็เลยนึกอยากได้มาทำเมียนะสิ แต่ผู้หญิงเขามีคนรักอยู่แล้วก็ไม่ยอมนะสิ กระทั่งวันหนึ่งเกิดปากเสียงกันยกใจ แล้วไม่รู้มันคิดยังไง ไอ้เสี่ยคนนั้นก็ชักปืนออกมา โดนแม่โนรีสิ้นใจคาที่เลย คนในชุมชนนั้นก็เกรงบารมีเสียกัน เลยไม่มีใครคิดปริปากพูด ใครขัดขืนผู้มีอิทธิพลก็คงไม่พ้นชะตากรรมเดียวกันกับนางโนรีนั่นแหละ แต่กว่านั้นคือเสียมันมีเงินมันก็ใช้เงินนั่นแหละปิดปากคน อย่าว่าแต่จ้างไม่ให้พูด นาทีนั้นแม้แต่ช่วยกันอำพรางยังเป็นไปได้เลย รู้ไหมว่าชาวบ้านละแวกนั้นแหละที่ช่วยกันปิดบังหลักฐานด้วยการชำแหละร่างแม่โนรีเป็นชิ้นๆ แล้วอำพรางด้วยการเอาเศษซากไปลงเตารวมกับเหล็ก ได้ออกมาเป็นแผ่นเหล็กหน้าสยดสยองแผ่นเบ้อเริ่ม ส่วนเสื้อผ้ากับกระดูกก็เอาไปเผาแล้วก็โบกปูนทับ ส่วนแผ่นเหล็กที่ว่าก็เอามาก่อผนังเป็นกล่องครอบแท่นปูนไว้ จนกลายเป็นห้องสนิมน่ากลัว ส่วนแท่นนั่นหนูน่าจะเคยเห็นแล้ว มีมีดอาคมปลุกเสกวางไว้บนแท่นเพื่อขังวิญญาณแค้นเอาไว้ยังไงล่ะ จิราได้ฟังแล้วก็รู้สึกผะอืดผะอมปนสยอง แต่พอคิดตามก็เห็นภาพเป็นฉากๆ กระดาษที่มีกลอนเขียนด้วยลายมือนั่นก็คงเป็นของโนรีที่เขียนให้นายเมืองมนสินะ จิราจำได้ว่าเคยเห็นในหนังหรือละคนย้อนกลับ ที่สาวๆจะเอาสิ่งของเล็กๆ อย่างม้วนกระดาษหรือดอกไม้พันไว้ที่ปลายเส้นผม ส่วนสาเหตุที่เมืองมนปฏิเสธที่จะรับอาหารจากชาวบ้านแถวนั้น คงเป็นเพราะเขาเห็นเหตุการณ์กับตาตัวเอง ลุง แล้วแม่เขาล่ะ แม่เขาก็ยังอยู่ดีไม่ใช่เหรอ วิรุณออกปากถามขึ้น แม่มันนั่นแหละตัวดี เป็นคนลงมือหั่นด้วยตัวเองด้วยซ้ำยายคนนั้นไม่ได้รักหรือเห็นว่าเป็นลูกของตัวเองด้วยซ้ำลุงพูดอย่างมีอารมณ์ มันไม่ได้ตั้งใจจะท้องตั้งแต่แรก กลับกันเพราะว่าท้องนี่แหละ เลยต้องสมสารกลับมาบ้านนอกแบบนี้ วันๆก็เอาแต่ด่าทอทุบตีนางโนรี ตอนหลังได้เงินจากเสียนั่นแหละ เลยเอามาปลูกบ้านใหม่ได้ บอกตามตรงว่าคนแถวนั้นมันเพี้ยนกันหมด ลุงเองก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเลยหนีออกมาทำงานตามอู่ซ่อมรถในเมือง กระทั่งได้มาเป็นคนขับรถอย่างตอนนั้นนี่แหละ เรื่องราวที่ได้ฟังมามันช่างมืดมนดำดิ่งอะไรขนาดนี้ จิราอดรู้สึกไม่ได้ว่าตัวเองโชคดีมากๆที่ออกมาจากหมู่บ้านวิปลาสนั่นได้อย่างปลอดภัย และดูเหมือนว่าเธอไม่ได้คิดเกินเลยไปเลยเพราะว่าขณะที่รถต้องไปยูเทิร์นเพื่อวกกลับรถเข้าเมืองจำเป็นต้องผ่านหน้าทางเข้าหมู่บ้านนั่นอีกหน และทันทีที่จิรามองผ่านเข้าไปในหมู่บ้าน ต้องรู้สึกราวกับจิตใจดับวูบ ภาพที่เห็นคือมีแสงของดวงไฟจากคบโถนับสิบสิบดวงก่อตัวส่องสว่างอยู่ท่ามกลางถนนที่มืดมิด คล้ายกับชาวบ้านกำลังออกตามหาหรือใครบางคนอยู่กันอย่างชุลมุน อดคิดฟุ้งซ่านไม่ได้ว่า บางทีสิ่งที่พวกชาวบ้านกำลังค้นหา อาจจะเป็นเธอเองก็ได้ในตอนนั้น นาทีนั้นหากเลือกได้จิราคงอยากจะเจอผีมากกว่าที่จะเจอคนพวกนั้น หลังกลับไปถึงโรงแรมกลางดึก ก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบกับคุณพ่อของนุชมารออยู่ที่โรงแรมแล้วด้วย แม้ว่านุชจะไม่สบาย แต่ก็ไม่ได้อาการไม่ดีถึงกับฉุกเฉิน จนคุณพ่อของนุชเล่าให้ฟังว่า ตัวเองรีบขับรถมาจากกรุงเทพด้วยตัวเอง เพราะมีผู้หญิงลูกครึ่งมาเข้าฝันว่าลูกอยู่ในอันตรายกำลังจะเกิดเรื่องน่ากลัว ให้รีบไปรับกลับทันที เราพากันตรงกลับกรุงเทพตั้งแต่ฟ้าสาง โดยที่ต้องยกเลิกแผนที่วางไว้ก่อนหน้า และไม่ได้แวะที่ไหนอีก บทเรียนที่มีค่าที่สุดในการเดินทางครั้งนี้ ไม่ใช่งานวิจัยหรือข้อมูลที่เก็บรวบรวมมา แต่เป็นข้อคิดเตือนใจต่างหาก ว่าสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าผีสางใด ๆ ก็คือคนด้วยกันเองนี่แหละ เรื่องราวเลวร้ายที่เกิดขึ้น ราวกับไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์พึงทำต่อกัน มันถูกฝังความจริงให้จมลงไปในดินโดยที่ไม่มีความยุติธรรมที่ไหนจะขุดค้นมันพบได้ และเรื่องนี้ก็คงเป็นเพียงตำนานเรื่องเล่าลือได้เท่านั้น ปัจจุบันนี้ก็ไม่ทราบว่าห้องสนิมนั่นจะยังคงอยู่ให้เห็นหรือไม่ และนี่ก็คือเรื่องเล่าผีที่น่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งของรายการ